ความเป็นแม่และบทบาทความเป็นแม่ ภายใต้วัฒนธรรมอิสลามในศตวรรษที่ 11 กรณีศึกษาของมุสลิมะตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร บทบาทความเป็นแม่ภายใต้วัฒนธรรมอิสลามเริ่มต้นมาจากสถาบันทางสังคม ที่มีหน้าที่กำหนดบทบาทให้กับปัจเจก รวมถึงสถาบันครอบครัวที่ได้กำหนดบทบาทความเป็นแม่ และอีกหนึ่งสถาบันที่มีส่วนช่วยเติมเต็มบทบาทความเป็นแม่ให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือสถาบันศาสนา โดยวัฒนธรรมอิสลามได้มีแนวทางการปฏิบัติตนสำหรับบทบาทความเป็นแม่ ทำให้เราเห็นได้ว่าวัฒนธรรมอิสลามให้ความสำคัญกับบทบาทความเป็นแม่เป็นอย่างมาก และในศตวรรษที่ 21 นี้ บทบาทความเป็นแม่ภายใต้วัฒนธรรมอิสลามก็ได้ถูกปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสังคมแวดล้อมมากขึ้น แม่จึงมีบทบาทที่มากกว่าการเลี้ยงดูบุตรและเกื้อกูลศาสนา ทำให้ผู้วิจัยต้องการศึกษาหาความหมายและบทบาทความเป็นแม่ภายใต้วัฒนธรรมอิสลามในศตวรรษที่ 21 ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากงานวิจัยชิ้นนี้ จะช่วยส่งเสริมพลเมืองที่เข้าใจตั้งแต่เด็ก ผ่านสถาบันทางสังคม ตามหลักของ SDGs ข้อที่ 4 และ 12 ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างยั่งยืน โดยงานวิจัยชิ้นนี้ได้ประยุกต์ใช้แนวคิดของเฮอร์เบิร์ต สเปนเซอร์ เรื่องโครงสร้างหน้าที่นิยมที่ได้เปรียบการทำงานของสถาบันทางสังคมเหมือนกับการทำงานของระบบอวัยวะต่างๆในร่างกายของมนุษย์ ที่ต่างทำหน้าที่ของตนได้เป็นอย่างดี และแนวคิดเรื่องบทบาทการปฏิบัติตนสำหรับผู้หญิงมุสลิมะจากคัมภีร์อัลกุรอานและอัลหะดีษ โดยผู้วิจัยได้ทำการศึกษาในพื้นที่จังหวัดพิจิตร ศึกษากับผู้ให้ข้อมูล 25 คนแบ่งเป็น แม่มุสลิมะทั้ง 3 ช่วงวัย 6 คน บุตร 6 คน สามี 6 คน เพื่อนบ้าน 6 คน และอิหม่ามผู้นำศาสนาอีก 1 คน ทำให้ผลการวิจัยพบว่า ความหมายของการเป็นแม่ภายใต้วัฒนธรรมอิสลามในศตวรรษที่ 21 พบอยู่ด้วยกัน 4 ชุดความหมายดังนี้ 1. แม่มุสลิมะผู้เป็นรากฐานของศาสนา ในยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป แม่ก็ยังเป็นบุคคลแรกที่ถ่ายทอดความรู้ให้กับบุตร ทำให้บุตรถูกปลูกฝังเรื่องของศาสนามาตั้งแต่เด็ก 2. แม่มุสลิมะผู้เป็นทุกอย่างของลูก ในศตวรรษที่ 21 นี้ แม่ก็ยังมีหน้าที่ที่คอยให้คำแนะนำและช่วยหาทางออกของปัญหา และยังช่วยให้บุตรสามารถใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของศาสนาอิสลามได้ 3. แม่มุสลิมะผู้หญิงร่วมสมัย แม่มุสลิมะมีบทบาทมากขึ้น แต่ก็ยังดำรงบทบาทความเป็นแม่ ไปพร้อมกับบทบาทอื่นได้เป็นอย่างดี 4. แม่มุสลิมะผู้มีสัญชาตญาณความเป็นแม่ เป็นแม่ที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อเป็นแม่ เป็นแม่ที่พร้อมจะให้ทุกอย่างกับลูกอย่างบริสุทธิ์ใจ สรุปได้ว่าความหมายของแม่มุสลิมะถูกให้ความหมายเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์และสังคม ให้สอดคล้องกับบริบทของความเป็นแม่ ตรงกับงานของคุณชุติมาโรมรัตนานนท์และคณะ บทบาทความเป็นแม่ภายใต้วัฒนธรรมอิสลามในศตวรรษที่ 21 พบอยู่ด้วยกัน 4 บทบาทหลักๆ ดังนี้ 1. บทบาทของแม่มุสลิมะห์กับการเป็นผู้นำครอบครัว ในศตวรรษที่ 21 นี้บทบาทของแม่ไม่ได้ถูกจำกัดแค่เพียงในบ้าน และในบางครอบครัว บทบาทหน้าที่ก็ได้ถูกสลับ บทบาทความเป็นแม่สามารถหารายได้ให้กับครอบครัวมากขึ้น แต่ก็ยังดำรงบทบาทความเป็นแม่ไปพร้อมกับบทบาทอื่นๆได้เป็นอย่างดี 2. บทบาทของแม่มุสลิมะห์กับการเกื้อกูลศาสนา แม่ก็ยังมีบทบาทในการสอนศาสนาให้กับลูกโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ เพราะการปฏิบัตินี้ถูกหล่อหลอมและฝังแน่นอยู่ในตัวของแม่มุสลิมะห์ 3. บทบาทของแม่มุสลิมะห์กับการเลี้ยงดูบุตร บทบาทหลักของแม่มุสลิมะห์คือการเลี้ยงดูบุตรเสมอ ไม่มีสิ่งใดเปรียบเทียบการเลี้ยงดูบุตรของแม่มุสลิมะห์ได้ 4. บทบาทของแม่มุสลิมะห์กับการเป็นแม่ของลูกและการเป็นภรรยา บทบาทของการเป็นแม่ของลูกและการเป็นภรรยาเป็นบทบาทที่อยู่ควบคู่กันเสมอ สรุปได้ว่าบทบาทของแม่มุสลิมะห์ในศตวรรษที่ 21 นี้มีมากขึ้น เนื่องจากสังคมเริ่มให้พื้นที่และบริบทกับบทบาทความเป็นแม่มากขึ้น สอดคล้องกับงานของคุณขันทองสุขผ่องและคณะ วัฒนธรรมอิสลามมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของความเป็นแม่ รวมถึงการเลี้ยงดูบุตร ส่งผลให้เกิดความเป็นแม่และบทบาทความเป็นแม่ภายใต้วัฒนธรรมอิสลาม ข้อเสนอแนะที่ได้จากการวิจัย สามารถนำข้อมูลที่ได้ไปใช้ประโยชน์ในการสนับสนุนบทบาทของมุสลิมะห์ในสื่อสังคมออนไลน์ โดยการสร้างแพลตฟอร์มที่แม่มุสลิมะห์สามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์ เพื่อปรับตัวและดำรงบทบาทความเป็นแม่ได้ในศตวรรษที่ 21 ข้อเสนอแนะการวิจัยครั้งต่อไป ควรศึกษาหาปัจจัยที่ส่งผลต่อการดำรงบทบาทความเป็นแม่ในสถาบันทางสังคมในศตวรรษที่ 21